บอนจอดรถคนที่มามหาส่งอยู่สถานีรถไฟฟ้านครหลวงพระบางที framework. ่ร <Felix 's> <ique> ีบขึ้นไปเพราะว่าอยู่สูงสถานีรถไฟความวาสูงพี Про ่น้องอยู่ที่สถานีหลวงพระบางเฮลโลสบัสดีพี่น้องกองกูวัสุสุขสุควนเดอร์ตอนนี้พี่จียออยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางน้กเคากำลังจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันท์พี่น้องเลยเนาะซซ่งว่าเท่อนี้เนาะ เราถามบัเพิงเนาะเพราะว่าอีจ้าหน้อยเนาะก็จะหอดมงของรถไฟออกแล้วแต่เัาก็ยังมีเวลาถ่ายคลิปน้อยนึงเนาะและสก็บภาพบรรยากาศมาฝาดแล้วก็พร้อมด้วยขั้นตอนเนาะของการเช็คออกเช็คอ,อินแล้วก็ขึ้นรถขึ้นรางกลับเมืองนะครล้วงเย็นจ้าเ <laughs> พราะว่าตอนนี้ยังอยู่ร้องหับบางเนาะมาลินไร้มือเติบแล้ว แล้วก็ต้องเอาเครื่องของเขาไปสแกนถูกกระเป๋าเลยกระเป๋าน้อยกระเป๋าใหญ่แม่ต้องเอาไปสแกนคนก็ต้องอย่างผ่านเครื่องสแกนพพ้อมแล้วก็มาล่อถาเอากระเป๋าโอ้เครื่องซอนมินเอกาสารที่ใส่ในการเดินทางเนาะนอกจากว่าจะมีปี้เดินทางแล้วเนาะจะมีหนงังสือเดินทางแล้วก็จะมีบัตรซักวัคซีนพพ้อมหลังจากหับเอากระเป๋าจากเครื่องสแกนเรียบร้อยแล้วก็มานั่งล่อถายุหนีเด้อ จะเป็นบอนหนังของผู้โดยสารเนาะล้อถาหอโมงทีจะขึ้นไปรหลดไฟซึ่งวันรหดไฟกับสเตนบายถาอยู่ทั้งนอกเลยดิบอรล้อถาผู้โดยสารก็จะมี้องนำของในครบสะดวกสบายแอร์เย็นพร้อมใดายชุยๆเลยและตอนนี้นาะพพงเข้านั่งถาเผื่อทีจะหอดมงที่จะขึ้นรถไฟเนาะก็เลยเราซุฟังก่อนเด้อสำหรับไพทีว่าจะเดินทางรหลไฟเนาะเือทำอิท อันนี้นะเป็นเถือกที่สองพี่น้องเถือกสอัมปิดก็คือขามาเถือกที่สองตอนนี้ก็คือขาเมือหง,หง,หง,หงหลวงหลวงนครหลวงยังใช่ยังลงมคำว่าหลวงขาวางอยู่เนาะซึ่งว่าเนาะสำหรับพี่เนาะก่อนที่จะเข้ามาน่ะจะมีพนักงานเพิ่นปวดเนาะปวดหนังสือเรื่องผ้าแล้วก็ปวดว่าเขามีเอกสารมีพี่อีสังคมรูปบ,บ่แล้วเขาก็เข้ามาเนาะก็จะมีเครื่องสแกนคือเอานะเนาะสแกนเครื่องขร้อมอีสังเรียบร้รรอยลแล้วเราก็มานั่งรถหาเพื่อที่จะฮอดโมงขึ้นรถแต่สำหรับพี่ของรถไฟนี่เนาะ ยาสูออาไปไหวมองหันมองหนีแล้วปวดจือแล้วกระวังวางมันสีเหี่ยมันสีเสียเพราะว่าก่อนที่เขาจะขึ้นรถไฟนั่นเนาะจะมีพนักงานเพิ่นขอปวดบึ่งปี้อีกเทือหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องคือไว้เด้อเป็นรักฐานย่งยืนพี่น้องแลๆวแต่ย่างบอเวิร์ดเด้อพี่น้องเด้อรใครที่ว่าจะเดินทางเนาะไปวังเวียงสมุว่าเขาจะลงระวางการสถานีฮานาเนาะคือเขาบริลงปลายทางเนาะ เดี๋ยวว่าเฮ้าลงจากาเฮาเดินทางจากหนองคบางแล้วเขาจะไปลงวางเวียงผ่านจะต้องเรียมโตเดอ้อก่อนที่เจ้าหอสถานีเนาะพนังงานเผื่อจะแจ้งก่อนว่าเออเดี๋ยวนี้นะใกล้เซียงฮอดวังเวียงละเดอ้อใครที่ว่าจะลงวางเวียงห้ามเนาะให้เรียมโตเดอ้กอกระเป๋ากระเป๋าอีสังคื่องที่ว่าเขาถื้อไปน้ำานะนะแมนให้ถือไปยืนรอถาใกล้บอนที่ว่าเผื่อจะเปิดประตูรถไฟเพราะว่าเวลาเฮารถไฟหอสถานีวางเวียงขนาด มันจะมีเวลาแบบจํากัดจํากัดพี่น้องเอ้ยเป็นคือจังหวะแบบฟฝ้าเฝ้าฟังฟังแหงๆเลยเนาะเรามีเวลาจําการเพราะฉะนั้นก็คือต้องเฝ้าเอากระเป๋ากระเป๋าอีสังเยบร้อยแล้วก็ต้องเฝ้าลงเฝ้าลงเลยังบ่ยบอกด้ยพี่น้องเอ้ยต้องเฝ้าย่างเพื่อที่จะออกเพื่อที่จะออกไปประตูออกเนาะฟังอะไรซับสนหักพี่น้องเ้ามาสิเข้าใจต้องเฝ้าเนาะเดินออกจากรถไฟแล้วก็ไปประตูออกเพราะว่าประตูออกเนาะเจ้าจะมีเวลาเปิดแล้วก็ปิดเพราะฉะนั้น เ้าๆฝ้าสำหรับภคยที่ว่าจะลงกลางสถานีเนะเาะบต้องย่านตกขบวนบ่ต้องย่านตกขบวนเดอ้อไปตามพนักงานบอกเลย จุดแตกต่างอีกหนึ่งจุดของรถไฟสั้นหนึ่งหลักกสั้นสองก็คือโต๊ะสําหรับวางเครื่องหรือว่ากินข่าวกินน้ำเนาะก็คือจะมีอยู่ทั้งหนาแบบนี้ประตูรถไฟก็จะเอาขึ้นไปแบบนี้มองไว้เครื่องก็มีตําแหน่งเดียวกันแต่ว่าต่างกันน้อยนึงและกการสหรับรถไฟสั้นหนึ่งเนาะจะมีอันเหยียบบางบางเตี้ยนอยู่หนีเนาะแต่ว่าสาหรับสั้นสองแมนจะโบมี ลวกษะอีกหนึ่งจุดก็คือสําหรับรหลดไฟสั้นหนึ่งเนาะแมนจะมีผูดโดยสารหนังเนาะแมนเบื้องละสองต่างหนึ่งสองลวก็ะอีกเบื้องนั้นกะหนึ่งสองแต่วาสาหรับรหดลดไฟสั้นสองเนาะจะมีผูด้วยสามหนังเนาะเบื้องนี้หนึ่งสองลก็ะเบื้องนั้นแมนหนึ่งสองสามแต่แอร์เย็นคือกันเด้อในส่วนของหง้ามโหลดไฟสั้นสอง Okay, you. Passengers we have just boarded the train. Please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified tracks. We're the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items. Oh, long line, huh? Grab, long, hold, you know. Hold We are now บรรยากาศทีสถานีบรรทัศน์นี้เป็นสายสำหรับทานผู้โดยสารที่ห,ห,หาขึ้นรถคณะเข้านั่งตามบนนังมาบุกในตู้รถไฟคุณทานขอให้บาารรทัศน์น้ำกระเป๋าและพยายามนั่งอยู่หมายเลขต่างที่ได้ตามปีเดอ้อใหห้คววามงสำหรับด้านเทิงเนาะสามารถเอาเครื่องกระเป๋าไว้ได้แต่ว่าอย่ายองกันเดอ้อมันสิตกเสียหัว ต่ว่าหลดไฟมันจะบุคยเน่งเนาะมันนิ่งนิ่งอมินกำลังเย็นหนังสือวางโทรศัพท์ก็ได้วางเต้านมก็ได้นอนเมบก็ได้ใส่ของกินก็นได้ ยพี่น้องไปไกล้ใกล้ใกล้บอกเฮ้ยบันไดจะได้กระหอดมีหูกปักเสียพรอนเดอ้อแต่ว่าอยู่ก้องบนนั่งแต่ข้าหน้าหาว้าเป็นหลดไฟสั้นหนึ่งเนาะแม่จะมีปักเสียบอยู่นี่อยู่บนว่างแขนอพี่น้องเมื่อกี้นี่ฮอดสถานีบังเรียงเนาะจอดประมาณ3ามนาทีนี่แหละ จะเข้าใจคนกระเป๋าลงทันหรือเปล่าแต่ว่าสลายคนกยาจะทนนันเนาะเพราะว่าจะเก้มโตโฆษณานเนาะไพทีว่าจะลงแต่ละสถานีทีโบแมนสถานีปลายทางนั่นน่ะจะต้องมีคนไวเนาะกะเก้มกระเป๋าแล้วก็เอาตัวเองนี่แหละทั้งหิวทั้งทั้งแก่ทั้งลากแล้วก็ต้องเฝ้าอย่างลงจากรถไฟไวๆเด้อแล้วก็ต้องออกให้ทันประตูทันออกปิดอยู่ในสถานีฮัน้อมตาแดงๆพี่น้องเอ้ยไปหลุดไหลไม่รับปรยังนงอน พอสถท้านี่น้องคนหลวงเมียงจันทแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังเก็บเกินเก็บร้องกระเป๋าจัางฝากของตอน้นลงรถ ล้จากรถไฟแล้วแมนย่างออกไปทางออกเด้อย่างไปตามขบวนเลยบลงทางดอกคนอาจจะหลเน่ยไปไปทางออกไปตามขบวนไปตามขบวนปูกประตูทางออกสองคนเลย กวดปี้ก่อนออกจากสถานีเย่ yeah! การเดินทางด้วยรถไฟลาวจีนพี่น้องความไวสูงด่วนๆเลย